พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับว่าคุณผู้ชมพบกับผมในวันพฤหัสบดี เพราะว่าปีนี้พลพรรคนักปรุงก้าวเข้าสู่ปีที่สี่ เราจะพบกันทุกวันพุธและพฤหัสบดีเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ และเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราได้มาเปิดตู้กับข้าวนะครับ แล้วก็หาวัตถุดิบส่วนประกอบดีๆ ที่เรามักจะมีติดครัวติดบ้านไว้ มาปรุงเป็นเมนูอร่อยหลากหลายมากมายนะครับ ใครที่พลาดเมนูเปิดตู้กับข้าวของเราไป สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ และในวันนี้นะครับแน่นอนว่าเรื่องของตู้กับข้าวตู้เย็นมันไม่ได้เป็นเรื่องเล็กเลยนะครับ ส่วนประกอบแล้วก็วัตถุดิบดีๆ ยังมีเหลืออยู่อีกมากมาย เดี๋ยววันนี้เราจะมารื้อแล้วก็มาปรุงอาหารอร่อยๆกันต่อ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าครับ ผมเชื่อว่าหลายๆบ้านก็คงจะคล้ายๆกับผมนะฮะ ก็จะในตู้ใส่กระทะหรือในตู้ของแห้งนะฮะ เราก็จะมีพวกถุงที่เอาไว้ใส่พวกของที่มันควรจะอยู่ที่แห้งๆต่างๆนะครับ หอมใหญ่เอ่ย กระเทียมนะครับ อันนี้ดีกว่านะฮะ น่าจะง่าย มันฝรั่งครับ ทีนี้เรามีมันฝรั่งแล้วนะครับ เราจะทำอะไรง่ายๆดีครับ ทำ hash brown ดีกว่าครับ แต่จะเป็น hash brown ในรูปแบบของแพนเค้กครับ ปอกมันฝรั่งนะครับ คุณผู้ชมครับ เวลาที่เราปอกมันฝรั่งแล้วเขามีสีเขียวๆนะฮะ ปอกออกให้เกลี้ยงเลยนะครับ ไอ้ส่วนสีเขียวๆเนี่ยครับ อาจารย์ศรีสมรเคยสอนผมว่า ทานแล้วมันจะทำให้คันนะครับ เราต้องการให้มันของเรามีแป้งนะครับ ดังนั้นเราจะไม่เอาไปล้างน้ำครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเผื่อใครชำนาญการใช้มีดก็จะซอยเป็นเส้นเล็กๆก็ได้นะครับ แต่พลขอประหยัดเวลาดีกว่านะครับ ผลเสร็จแล้วนะครับ เอามาใส่โถนะฮะ ผมจะปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย แล้วก็เพิ่มรสพิเศษให้กับเขานิดหนึ่งนะครับ ถ้าเผื่อคุณผู้ชมใครเคยไปเที่ยวแถวนิวออร์ลีนนะฮะเขาจะมีเมนูที่มีส่วนประกอบของเครื่องเทศที่เรียกว่าคาจันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ จะต้องบอกว่าคาจันเขารสชาติยังไงเดียวครับ เอ่อก็เผ็ดๆนิดๆเค็มๆหน่อยๆนะครับละมุนดีฮะผมว่าเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งที่ต้องถูกปากถูกลิ้นคนไทยนะครับเวลาที่เราจะซื้อเครื่องเทศนะครับแน่นอนเลือกที่มีคุณภาพสีสันสดๆนะครับอันนี้ก็ผสมไปด้วยเครื่องเทศหลายๆชนิดเข้าด้วยกันแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลาที่เราใช้เสร็จแล้วปิดฝาให้แน่นเก็บในตู้ที่ไม่โดนแสงนะครับพ่นใส่ลงไปเลยครับ เอาละละ ส่วนประกอบส่วนนี้นะครับเราจะทำให้ข้าวเหนียวขึ้นอีกนะครับแป้งเค้กครับก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นนะครับคลุกให้ทุกอย่างเข้ากันนะฮะ ส่วนประกอบของเกลือนะครับก็จะไปดึงน้ำในตัวมันฝรั่งออกมาด้วยนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ล้างมันฝรั่งนะครับเพราะเราต้องการตัวแป้งของมันฝรั่ง เอาแล้วล่ะครับเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือนะครับก็เตรียมกระทะไว้ได้เลยนะครับ จุดไฟร้อนๆน้ำมันรำข้าว ไม่ต้องเยอะมากนะครับ น้ำมันรำข้าวเราเอาแค่บางๆนะครับเพราะฉะนั้นผมใส่น้ำมันลงไปละ เอากระดาษเช็ดนิดนึงนะฮะแค่นี้ครับให้เคลือบกระทะบางๆกระทะร้อนแล้วนะฮะ เราเกลี่ยฮะ เกลี่ยให้มันแบนๆทั่วๆกระทะนะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับว่ามันของเราสุกดีแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมลองดูนะครับเห็นไหมฮะสีด้านบนเขาจะทึบๆข้างล่างเขาจะใสๆขึ้นมานะครับเวลาที่เขาใสขึ้นมาหน่อยแล้วแปลว่าเขาก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะฮะ อืมลองดูสิครับเห็นไหมฮะพลหมุนหมุนเวียงเวียงทุกอย่างมันติดกันแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับเราก็จับกระทะดีๆนะครับป้องกันหน้าเราไว้นะฮะเราก็กระดกกระทะเปลี่ยนด้านครับ ทีนี้ด้านบนของเราสุกดีแล้วนะครับแล้วก็กรอบดีด้วยเราก็เหลือแค่ว่าให้ด้านล่างสุกก็อีกประมาณห้านาทีครับ โรยเกลือด้านหน้าอีกเล็กน้อยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับมันฝรั่งที่เรามีอยู่ค้างตู้เนี่ยสามารถกลายมาเป็นอาหารว่างหรืออาหารเช้าง่ายๆแบบนี้นะครับและนี่ก็คือแพนเค้กแฮชบราวน์ครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมารื้อตู้กับข้าวกันต่อครับ วัวเนื้อหมูเนื้อไก่สารพัดเนื้อเนื้อบดที่เรามีค้างอยู่ในตู้เย็นเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาทำเป็นเมี่ยงกันดีกว่าคนได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกเมี่ยงเป็ดนะครับเวลาที่เราไปทานเป็ดปักกิ่งแล้วเราเหลือใช่ไหมครับเขาก็จะเอาเนื้อเป็ดมาสับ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 ไปรวนให้กรอบนะครับเมนูนี้คล้ายๆกันครับซึ่ง สำหรับพลเองนะครับพลใช้เนื้อวัวกับเนื้อหมูอย่างละครึ่งผสมกันเดี๋ยวเราจะเอาตัวเนื้อสัตว์ของเราเนี่ยครับไปรวนซะก่อนนะครับก็ใส่พริกไทยลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เกลือ เสร็จแล้วนะครับก็ผสมเนื้อทั้งสองอย่างเนี่ยฮะให้เข้ากันดีครับ ในขณะเดียวกันนะครับพลตั้งไฟไปด้วยนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยพอครับ สำหรับตัวเนื้อสับของเราเนี่ยนะครับเราจะรวนจนเนื้อของเขาเนี่ยนะครับแห้งๆแล้วก็ไขมันออกมานะครับ เนื้อสับของพลสุกแล้วแต่เราจะไม่เอาแค่สุกนะครับเราอยากให้เขาแห้งๆกรอบๆนิดๆครับเพราะฉะนั้นเราจะคั่วเขาอีกสักพักหนึ่งนะครับให้ตัวน้ำแล้วก็ไขมันออกมานะครับ เราใช้เวลารวนประมาณสิบนาทีได้เลยนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะต้องรวนให้ออกมาเป็นลักษณะนี้เลยนะครับไม่งั้นไม่อร่อยฮะโอเคครับเอาออกมาพักก่อนนะครับผมจะกรองน้ำมันออกนะฮะให้เนื้อสัตว์ของเราเนี่ยนะครับ ยังคงความกรอบๆอยู่นะครับเอาละครับส่วนกระทะของเรานะครับเมื่อกี้เราใช้กระทะใบเดิมครับแต่เช็ดน้ำมันเนี่ยนะฮะออกเลยครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าผมต้องการจะเปลี่ยนเครื่องปรุงรสนะครับเรามีขิงสับนะครับแล้วผมก็มีกระเทียมนะฮะกระเทียมเดี๋ยวก็ซอยนิดหนึ่งครับ เอามาใส่รวมไว้กับขิงก่อนนะครับ พริกขี้หนูนะครับ เลือกที่เม็ดใหญ่นิดหนึ่งก็ได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงเหล่านี้นะครับไปเจียวให้หอมนะครับโดยใช้ น้ำมันงาครับ พอน้ำมันเริ่มที่จะร้อนแล้วนะครับใส่ขิงกระเทียมแล้วก็พริกลงไปเลยครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ฮะเราจะให้น้ำตาลเขาละลายนิดๆนะครับ นี่ฮะ นะครับเราใส่เนื้อที่เราพักไว้เนี่ยนะครับ ลงไปเลยครับ เคล้าให้เข้ากันนะครับปรุงรสนะครับน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมะนาวนะครับเล็กน้อยประมาณสองช้อนชานะครับ ที่เหลือนะฮะก็คั่วนะครับให้รสชาติของทุกอย่างเข้ากันดีครับ ยกออกมาจากความร้อนเลยครับพักไปก่อนนะครับ ต้นหอมซอยนะฮะ เราก็ใช้สักสองต้นครับ แล้วก็มีใบผักชีด้วยนะครับ ใส่ทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับลงไปเลยครับ ผิวมะนาวครับ เคล้าให้เข้ากันนะครับคุณผู้ชมครับสีสวยไหมครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเมี่ยงเนื้อนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะวางลงบนผักสลัดอย่างสวยงามนะครับเอาละครับน้ำจิ้มง่ายไม่มีอะไรเลยครับทำน้ำซอสง่ายๆนะครับเราใช้ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลา น้ำมะนาวแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงตามลงไปครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็น้ำตาลละลายดีครับ หลังจากนั้นเราก็ผ่าครึ่งพริกจินดาแกะเมล็ดออกแล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ตามด้วยผักชีสับ และก็น้ำมันงาคนให้เข้ากันดีครับ เราก็เลือกสลัดที่ใบแข็งๆนะครับคุณผู้ชมล้างให้สะอาดแล้วก็ตัดแต่งให้สวยงามฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะทานเป็นเมี่ยงแล้วนะครับ เอาละครับและนี่ก็เป็นเมนูที่เราลื้อตู้กับข้าวมาทำกันง่ายๆนะครับเมี่ยงเนื้อสับครับ เดี๋ยวในช่วงหน้านะครับพักสักครู่หนึ่งมาลื้อตู้กับข้าวกันต่อครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของพาสต้าพาเพลินครับเราจะมาทำอาหารจานพาสต้าอร่อยๆกันครับซึ่งเมนูพาสต้าของผมในวันนี้นะครับมีส่วนประกอบที่ผมเชื่อว่าทุกครัวควรจะมีติดไว้นะครับนั่นก็คือไข่และก็ไก่ครับซึ่งเนื้อไก่ก็จะเป็นเนื้อไก่บดนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำพาสต้าไก่กับไข่กันครับเอาละครับในพาสต้าไก่กับไข่นะฮะก็ผมพยายามหาสมุนไพรเครื่องเทศอะไรง่ายๆที่มีติดในครัวของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับหอมใหญ่ครับเดี๋ยวเราจะซอยหอมใหญ่เนี่ยเป็นเส้นๆนะครับเราจะใส่ลงไปสดนะครับใส่ลงไปตอนหลังแต่งหน้าพาสต้าของเรานะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับเราผ่าครึ่งอย่างนี้นะฮะ หลังจากที่เราผ่าครึ่งนะครับตรงนี้เราเก็บไว้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะซอยเป็นเส้นบางๆนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะพลใช้ปลายมีดอย่างนี้นะครับแล้วซอยจากด้านข้างอย่างนี้นะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับพอเราได้เส้นบางๆแบบนี้เนี่ยนะครับเราจะทำให้เขาคลายรสฉุนออกนะครับผมจะเอาไปแช่ไว้ในน้ำเย็นครับ แล้วก็พักไว้ครับ มาถึงเรื่องของพาสต้าที่เราจะใช้วันนี้นะครับผมใช้เป็นสปาเกตตี้เบอร์สองนะครับคุณผู้ชมเวลาที่เราจะเลือกเส้นพาสต้าเนี่ยดูนิดนึงนะฮะสีจะต้องเป็นสีเหลืองทองนะครับจะต้องเป็นเหลืองสว่างๆนะครับถ้าเผื่อมันดูทะมึนทะมึนค้ำๆเนี่ยนะฮะแปลว่าเส้นของเราเนี่ยน่าจะเก่านะครับแล้วก็เส้นพาสต้าที่ดีเนี่ยนะครับเขาจะอุดมไปด้วยโปรตีนนะครับเวลาที่ลวกเสร็จแล้วจะมีความหนึบที่เราเรียกว่า al dente นั่นเองนะครับที่สำคัญก่อนลวกเส้นพาสต้าน้ำเดือดแล้วต้องใส่เกลือลงไปนะครับใส่ลงไป ไม่น้อยทีเดียวนะครับเราจินตนาการว่าให้น้ำของเราเนี่ยมีความเค็มประมาณเท่าน้ำทะเลนะครับเพราะการใส่เกลือลงไปในน้ำเวลาที่เราต้มเส้นพาสต้าเนี่ยนะครับแทบจะเป็นเวลาเดียวเลยครับที่เราปรุงรสเส้นพาสต้าได้จริงๆคุณผู้ชมลองจินตนาการนะครับเวลาที่เราทำตัวซอสหรือว่าเราเอาลงไปผัดเนี่ยครับรสชาติเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะเคลือบอยู่ได้ที่ตัวบริเวณข้างๆตัวซอสใช่ไหมครับแต่เขาจะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะฮะแต่การใส่เกลือเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปรุงรสเส้นพาสต้าอย่างจริงจังได้ขั้นตอนเดียวเลยครับเอาละครับเส้นพาสต้านะฮะใช้แค่ไหนก็ลวกแค่นั้นนะครับวันนี้ผมทำสองพอชั่นนะครับ สำหรับเส้นตัวนี้นะครับเราใช้เวลาทั้งหมดหกนาทีครับ ใส่เนื้อไก่บดลงในหม้อ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงกะหรี่ และก็เกลือเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นพลใส่น้ำลวกเส้นลงไปเล็กน้อยประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะแล้วก็นำไปรวนบนไฟให้ไก่สุกและก็นุ่มดีครับ เอาละครับไก่ของเราสุกดีก็จะออกมาประมาณนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าแห้งไปสามารถตักน้ำลวกเส้นลงไปเพิ่มได้นะครับเอาละครับก่อนที่เส้นสปาเกตตี้ของพลนะครับจะถึงเวลานะครับเดี๋ยวเรามาซอยต้นหอมเตรียมไว้เล็กน้อยนะครับ กองหอมใหญ่ของเรานะครับที่แช่น้ำแข็งไว้นะฮะ เส้นพาสต้าของผม ใช้ได้แล้วนะครับ ตักเส้นพาสต้านะครับออกจากความร้อนนะครับมีน้ำลวกเส้นลงไปเล็กน้อยกำลังดีเลยนะครับ ตักส่วนประกอบหน้าไก่ของเรานะครับลงบนพาสต้าครับ หอมใหญ่ครับผม ตัวหอมใหญ่คุณผู้ชมก็จะเห็นนะฮะการที่เราแช่น้ำเย็นเขาก็จะคงความกรอบไว้ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของที่มีติดบ้านทุกครัวนะครับ งาครับผม แล้วก็ไข่ต้มสวยๆของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วครับพาสต้าไก่กับไข่ครับ นี่ครับ วุ้นเส้นผมเชื่อว่าวุ้นเส้นเนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนประกอบที่ทุกครัวเรือนมีติดบ้านเสมอแน่นอนครับวันนี้นะครับผมจะเอาวุ้นเส้นเนี่ยมาปรุงอาหารนะครับซึ่งจะมาปรุงกับอีกส่วนประกอบหนึ่งนั่นก็คือน้ำพริกเผานะครับเมนูที่เราจะทำวันนี้นะครับโดยใช้ส่วนประกอบหลักสองตัวที่มีติดตู้กับข้าวทุกบ้านอย่างแน่นอนนั่นก็คือเมนูยำวุ้นเส้นกุ้งน้ำพริกเผาครับก่อนอื่นนะฮะ วุ้นเส้น เราต้องไปแช่น้ำให้นุ่มก่อนนะครับไม่ต้องแช่เตรียมเก็บไว้อะไรก่อนเป็นหลายๆวันนะครับจะใช้แค่ไหนก็แช่แค่นั้นเพราะว่า แช่แป๊บเดียวก็นุ่มแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปใช้น้ำอุ่นนะครับใช้น้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยนะครับ แป๊บเดียวครับผมวุ้นเส้นนะฮะแช่ประมาณห้านาทีก็นุ่มดีแล้วครับระหว่างคอยเอ่อวุ้นเส้นของเรานุ่มนะฮะเดี๋ยวเรามาทำกุ้งน้ำพริกเผาดีกว่านะครับ โอเคครับ ตู้กับข้าวรกมันก็ต้องเคลียร์กันบ้างนะฮะ ได้แล้วครับกุ้งสับนะครับ แน่นอนฮะว่าเวลาที่เราจะปรุงเราต้องใช้น้ำมัน พลใช้น้ำมันรำข้าว หลายๆคนก็ชอบถามว่าทำไมจะต้องเป็นน้ำมันรำข้าวนะครับก็จุดเด่นของน้ำมันรำข้าวเนี่ยก็คือว่าเขาไม่มีไม่มีรสไม่มีกลิ่นเวลาที่เรานำมาปรุงอาหารอะไรก็ตามนะครับเหมือนเมนูนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีเนื้อกุ้งแล้วก็มีน้ำพริกเผาใช่ไหมครับรสของกุ้งและน้ำพริกเผาเขาก็จะโดดเด่นนะครับและที่สำคัญน้ำมันรำข้าวขวดเนี่ยครับก็ยังมีวิตามินและก็สารอาหารธรรมชาติที่มีอยู่ในจำนวนมากอีกด้วยนะครับเอาละครับผมใช้น้ำมันนะครับใส่ลงไปเลยครับในหม้อนะฮะจุดไฟครับผม พอน้ำมันของเราเริ่มร้อนดีนะครับผมก็จะใส่เนี่ยครับน้ำพริกเผานะฮะ ลงไปรวนกับน้ำมันครับ ใส่น้ำปลาลงไปปรุงรสประมาณสองช้อนโต๊ะครับ กุ้งสับของผมพร้อมแล้วนะครับใส่ลงไปได้เลยครับ พลรวนเนื้อกุ้งสุกดีแล้วนะครับใส่น้ำสะอาดนะครับลงไปหนึ่งถ้วยตวงนะครับ ที่เหลือนะครับเราก็คอยเขาแป๊บหนึ่งนะครับให้เขาเดือดดีนะครับอ่าละครับในขณะเดียวกัน กุ้งน้ำพริกเผาของพลก็สุกดีแล้วครับวุ้นเส้นนุ่มดีแล้วนะฮะคุณผู้ชมกรองน้ำครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราต้องสะเด็ดน้ำให้แห้งสุดๆเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในน้ำอยู่แล้วนะครับเส้นบางทีเขายาวทานยากนะครับผลตัดเล็กน้อยนะครับ เอาแล้วล่ะครับใส่ลงไปในน้ำตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าน้ำเขาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเส้นเขาจะค่อยๆดูดน้ำไปเองนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะตอนนี้ดูเหมือนเป็นน้ำแกงใช่ไหมครับแป๊บเดียวครับ เราคนให้เขาดูดขึ้นมานะครับวุ้นเส้นเวลาที่เขาสุกดีนะครับเส้นเขาจะต้องใสนะฮะเวลามองไปเนี่ยต้องไม่เป็นเม็ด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 นะฮะถ้าเกิดยังเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยก็แปลว่ายังเป็นไตอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำก็เกือบจะแห้งแล้วนะครับพลปิดไฟแล้วครับ น้ำดูเหมือนเยอะคนไปคนไปนะฮะคุณผู้ชมลองดูนะครับน้ำหายหมดแล้ว สำหรับตัวยำนะฮะ ความเปรี้ยวต้องมีอะครับ พลใช้มะนาวสักสามช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ก็ถ้าเผื่อลูกใหญ่ๆก็สองลูกก็อยู่นะฮะถ้าลูกเล็กหน่อยเหมือนหน้านี้ก็สักสามลูกก็ได้ครับ กระเทียมครับผม แล้วก็หอมแดงที่เราซอยไว้ พริกขี้หนูครับ ใบสะระแหน่ ผักชีนะครับเด็ดเป็นใบๆ ครับแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับที่ผมซอยไว้ครับ น่ารับประทานไหมครับใครจะเชื่อว่าของที่เรามีค้างคาอยู่ในตู้กับข้าวของเราเนี่ยนะครับจะสามารถเนรมิตอาหารที่หน้าตาสวยงามและน่ารับประทานได้ขนาดนี้นะครับและนี่ก็เป็นเมนูสุดท้ายที่มาจากตู้กับข้าวของเราที่ผมนำมาฝากนะครับยำวุ้นเส้นกุ้งน้ำพริกเผาครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงสูตรรายการและเทปรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ
ของอร่อยนะครับคุณผู้ชมบางทีเราไม่ต้องออกไปซื้อส่วนประกอบอะไรมากมายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือที่ตลาดนะครับลองค้นๆจากตู้กับข้าวตู้เย็นที่บ้านลองดูคุณอาจจะพบกับเมนูอร่อยๆมากมายวันนี้เวลาหมดแล้วครับสัปดาห์หน้าไปเที่ยวกันครับสวัสดีครับ